ข้อเข่าเสื่อมเกิดจากเมื่ออายุมากขึ้นครับน้ำในข้อเข่ามันน้อยลงตามธรรมชาติฮะโดยธรรมชาติมันอยู่แล้วที่เมื่อกี้ผมบอกแล้วไงว่ามากกว่าห้าสิบอายุมากกว่าห้าสิบคนไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีปัญหาเรื่องการเข่าเสื่อมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเข่าเสื่อมเข่ามันจะเกิดการสีกันเมื่อเกิดการสีกันคุณจะเลยมีเสียงเสียวมีเสียงว่ามีเสียงก๊อบแก๊บ ที่มันเกิดจากการสีกันแล้วสัมพันธ์กับท่าทางที่คุณมีการงอเข่าเยอะๆมันเลยบอกว่านี่ไงเป็นเหตุผลว่าอ่ะเขาก็เลยมีอะไรมี ยู ซี ทู มาเพื่อบอกอธิบายว่าเติมน้ำถูกปะหรือคอลลาเจน type ทูที่คุณเคยเห็นเคยโฆษณากันแล้วหมอซันมั่นใจว่าแตกต่างแล้วทำให้ เป็นแบรนด์ที่ Dr. Sun โฟร์ in วัน นี่คือเป็นอาหารเสริมที่เป็นคนที่ปวดเข่าอันดับหนึ่งเลือกทาน เพราะอะไรเพราะผมมีโปรตีโอไกลแคนตัวนี้แหละฮะเป็นตัวสำคัญที่ใช้ในการดูดน้ำโครงสร้างของน้ำมันไม่ได้มีแค่ ยู ซี ทู อย่างเดียวแต่เห็นไหมฮะว่าจริงๆแล้วมันต้องมี component ของไอ้แง่งๆที่เหมือนยาแปรงสีฟันเนี่ยอันนี้แหละครับคือโปรตีโอไกลแคนตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ในการดูดน้ำผมเอาสารสกัดนี้มาจากประเทศญี่ปุ่น อันนี้เลยเป็นสิ่งที่ทำให้หลายๆคนหลายๆเคสเวลากิน Dr. Sun เลยบอกว่าเออ